สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับช่องของอ้ายรามบ่าวThai นะครับ วันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างสดใสนะครับ แต่ก็มีก้อนเมฆให้เห็น อาจจะเกิดฝนตกก็ได้นะครับ เช้านี้อ้ายรามพามาดูต้นไม้ครับผมที่เห็นอยู่นี้คือต้นมะนาวนะครับ มะนาวกำลังออกลูกเต็มเลยครับผม พาทุกท่านมาดูนะครับ โอ้ดกจนโน้มหมดเลยดูดิ อันนี้มะนาวหรือส้มเขียวหวานเนี่ย ลูกดกมาก ปีนี้มะนาวออกลูกดกมากเลยครับ เต็มต้นเลยครับ แล้วก็ปีนี้มะนาวราคาถูกมากเลยนะครับ ตามตลาด แต่เราปลูกไว้กินเองนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อเขา เอาไว้กินกับส้มตำครับ มาดูดอกบัวกันนะครับ ดอกบัวออกดอกสวยเลยครับที่ต้องใส่กรงไว้แบบนี้เพราะว่านกชอบลงมากินนะครับ นกมาจิกดอกมันจะเสียนะครับผม ปลูกไว้ในกระถางนะครับ สวยงามเลยครับ อันนี้เป็นพืชสมุนไพรอย่างหนึ่งนะครับ หัวเสือมั้งครับผม มันก็จะมีทั้งใบสีเขียวแล้วก็มีใบด่างด้วยนะครับ ออกใบด่างๆไม่รู้เป็นราคาไหมครับเนี่ย พืชใบด่าง ขายได้ราคาไหม นี่คือกระบองเพชรนะครับผม เป็นต้นกระบองเพชรหลากหลายแบบเลยนะครับ หลายพันธุ์ ก็จะมีต้นนี้นะครับ ที่ออกดอกกระบองเพชรมาสวยมากเลยนะครับ กว่าจะเห็นดอกมันได้นี่ก็นานเลยครับผม ถึงจะเป็นดอกเดียวแต่ก็ออกดอกมาสวยงามมากครับผม ไอ้รามพาเพื่อนๆไปซื้อกับข้าวกันดีกว่านะครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับว่าจะได้กับข้าวอะไรมากินกันเป็นอาหารเช้านะครับ ไปด้วยกันครับผม ได้มาแล้วครับ เมนูแรกเป็นไข่หงส์นะครับ ไข่หงส์ลูกใหญ่ๆเลยครับ น่ากินมากเลยครับ ทานเป็นของว่างได้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมากินด้วยกันนะครับ อันนี้จะเป็นเกี๊ยวกรอบนะครับ เกี๊ยวทอดกรอบๆครับผม ไอ้รามชอบสั่งมากินนะครับ สามารถทานเป็นของว่างก็ได้นะครับ ทานกับข้าวได้ครับผม อันนี้มันจะมาคู่กับ เล้ง ที่ไอ้รามสั่งมานะครับ มีน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะครับ เป็นน้ำจิ้มหวาน เดี๋ยวเพื่อนๆมาลองกินกันนะครับ ไข่หงส์กับเกี๊ยวกรอบนะครับ เอาไว้เสิร์ฟเป็นอาหารว่างตอนเช้าครับ อันนี้พระเอกเลยนะครับ ตอนนี้เกเล้งครับผม เล้งแซ่บๆ เป็นเมนูที่ไอ้รามชอบกินครับ เล้งรสจัดจ้านดีครับ จะมีพริกเยอะเลยนะครับ แล้วก็ ใส่พริกสดเยอะๆ แล้วก็น้ำมะนาวนะครับผม เปรี้ยวๆนะฮะ อร่อยครับ อีกอันหนึ่งก็คือตอนนี้ เป็นปลาดุกนะครับ ทอดกรอบ ผัดพริกมาเลยนะครับ ปลาดุกทอดกรอบๆแล้วก็นำไปผัดพริกแกงครับผม ทานกับข้าวสวยนะครับ สองอย่างนี้อร่อยเลยครับ เล้งนี่แซ่บมากครับผม ใส่พริกสดเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็น้ำมะนาวสดด้วยนะครับ เปรี้ยวจี๊ดเลยครับ อร่อยครับ ส่วนปลาดุกก็ทอดกรอบๆนะครับ นำไปผัดพริกแกงนะครับ อร่อยๆครับผม ชอบกินปลาดุกเพราะว่ามันไม่มีก้างนะครับ เพื่อนๆมากินด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับผม ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม